สามนาทีห้าสิบสอง ไหนเวลาวะ เนี่ยครับพี่
ไปคนคนคนเสียงเสียง
ไอ้เตรียมโจเข้ามาพี่ ไป อยากกดติ
เดี๋ยวกูเตะ
อ๋อคู่นั้นอ่ะ เตรียมย่อโคตรต่ำ เดินปอนเดินค่ะเดิน
กระโดด ไม่ต้องชุดดอกก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องชุดถอดก็ได้เฮ้ย ดังๆ เฮ้ยคุณ คุณ เบาจังวะคุณ เบาจังวะ กูด่ากูจะตะโกนดังๆกว่ามึงเลย ปักเอ้ย เงียบ ปักเออสวย
เดินลงเตะ เดินลงเตะหัว สูงมะสูงมะสูงอีก